คะหรือพอสำเภาคะ
พอสำเภาไม้อากาศคอควายค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะนามสกุลเจตจำนงนะคะ
ค่ะเจตจำนง ค่ะ
ค่ะรหัสพนักงาน
ค่ะ
ค่ะรหัสพนักงานหนึ่งหกแปดแปดสองสามค่ะ
ค่ะ
ค่ะในส่วนตรงนี้คุณทำการจดข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วคุณทำการจดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวรบกวนให้คุณทำการทวนที่คุณทำการจดไปเมื่อสักครู่นะคะ
อะไรนะคะ
เดี๋ยวรบกวนให้คุณทำการทวนข้อมูลที่คุณทำการจดไปเมื่อสักครู่นะคะ การเพื่อความข้อมูลจะได้สุภาพนะคะ
ค่ะ ค่ะ อ่า คุณสิริพัฒน์เจตจำนงนะคะ มาจากอ่า อะไรนะสำนักงานใหญ่ธนาคารกรุงไทยใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่า หมายเลขประจำตัว หนึ่งหกแปดแปดสองสามใช่ไหมคะ
ค่ะถูกต้องค่ะ
ค่ะ แล้วไงต่อคะ จะให้ดำเนินการอะไรแทนให้ใช่ไหมคะ
และคือในส่วนตรงนี้ไม่ทราบคุณได้ทำการจดนะคะชำระเงินดอกเบี้ยหรือว่าหมายเลขเอกสารจดไว้หรือเปล่าคะนี่สิ่งที่เราให้คุณทำการจดไว้ด้วยนะคะ
อ๋อ ค่ะ ไม่เลยค่ะ
ในส่วนตรงนี้ทำไมถึงไม่ทราบคุณทำไมถึงไม่ทำการจดเอาไว้คะ
อ๋อ อะไรนะห้าหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยยี่สิบพร้อมดอกอันเนี้ยใช่ไหมคะ
หน้าจออย่าให้ดับดิ เอา
วางไปแล้วจ้าอยู่ วางไปแล้วจ้า หายไปแล้วจ้า เบอร์นี้นะคะ ศูนย์เก้าห้า ศูนย์แปดหก หนึ่งสี่สามสาม ถ้าใครเจอเบอร์นี้โทรเข้ามา เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะคะ พูดไม่ค่อยชัด พูดไม่รู้เรื่องเลยอะว่าจะมาดำดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องอะไร แต่คือจับใจความได้ว่าเหมือนไปใช้บัตรเครดิต ของแบงก์กรุงไทยที่สุราษฎร์ธานีอะไรไปประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ คือ คำพูดที่พูดออกมาเนี่ยมันฟังแล้วมันไม่ไม่เข้าใจอ่ะอะไร นะคะอะไรนะคะอะไรนะคะ บ้าบออ่ะ
มีอะไรฝากเตือนไหมครับ
ฝากเตือนนะคะ ถ้าอยากเล่นรีบกดบันทึกนะคะ ถ้าไม่อยากเล่นกดทิ้งเลยค่ะ แต่อันนี้นุ้ยอยากเล่นนะคะ แต่มันกดหนีไปเฉยเลยค่ะ